สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับนี่คือรายการวิจัยไทยคิดครับรายการที่เราจะนำเสนอเอาผลงานวิจัยของคนไทยนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบกันครับรายการสร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกว.ร่วมกับทีวีไทยแห่งนี้ครับ ตอนนี้หิวกันหรือยังครับถ้าพูดถึงอาหารไทยคุณผู้ชมนะฮะคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจุดเด่น นะครับของอาหารไทยคือความเผ็ดนั่นเองอยู่ที่ข้างหน้าของผมนี่นะครับคือสายพันธุ์ของพริกนะสายพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์จากประเทศไทยและก็จากต่างประเทศครับพริกมีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกาโดยเมื่อประมาณห้าร้อยปีกว่าที่แล้วนะครับมีพ่อค้าชาวสเปนท่านหนึ่งได้นำพริก จากประเทศชิลีไปปลูกในทวีปยุโรป อย่างที่เราทราบกันนะครับคำว่าชิลีในภาษาอังกฤษแปลว่าพริกไม่แน่นะครับไอ้คำว่าพริกเนี่ยอาจจะมาจากชื่อประเทศชิลีก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อไม่กี่ร้อยปีที่แล้วพริกก็ได้มาสู่ทวีปเอเชียนะครับโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยพ่อค้าชาวสเปนและโปรตุเกสนะครับก็ได้มีการทำมาค้าขายกันนะฮะในสมัยอยุธยาตอนกลางหรือว่าพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับหลังจากนั้นนะคนไทยก็ได้รู้จักกับพริกแล้วได้นำเอาพริกนะครับมาใช้กับอาหารไทยได้อย่างกลมกลืนเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับในมือของผมเนี่ยนะฮะ นี่คืออีกหนึ่งคุณค่าของพริก เป็นฝีมือจากนักวิจัยไทยนะครับที่สามารถที่จะสกัดเอาความเผ็ดจากพริกเนี่ยออกมาเป็นน้ำสีส้มอย่างนี้ เอาไว้ใช้อะไรคุณผู้ชมครับคงจะต้องมาร่วมกันค้นหาคำตอบโดยผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะครับทีมแรกทีมสาวสวยสองท่านนะครับชื่อทีมว่าพริกหวานขอต้อนรับคุณนวรัตน์ผาหอมสุขและคุณณตาทับทิมจรูนครับ สวัสดีครับ แต่งตัวเผ็ดเหมือนพริกเลยนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ หวานค่ะ
อู้เสียงนี่คือมาพร้อมข่มอีกทีมหนึ่งโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทีมนี้ต้องชนะนะคะ
อ่ะมาดูนะครับว่าทีมสุภาพบุรุษที่จะมาต่อกรกับทีมหญิงนั้นคือใครนะครับทีมที่สองชื่อทีมพริกชี้ฟ้าขอต้อนรับคุณจักรพงศ์สุวรรณรัศมีและคุณณัฐการวาชยากรครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับเขาบอกเขาต้องชนะแน่นอน
เอาชื่อผมเหนือกว่าอยู่แล้วชี้ฟ้า
ชี้ฟ้าอย่างเดียวนะครับคือหงายนอนหงายชี้ฟ้าเลยครับ
ไม่ทีมนี้เอาความหวานมาสยบ
อ๋อแต่วันนี้เราพูดถึงความเผ็ดพูดถึงเรื่องสเปรย์ขวดนี้
อ่า
คิดว่ามันเอาไว้ทำอะไรอ่ะเราให้ดมเฉยๆก่อน
อืมหอม หอมมากๆอืม
ว่าไงคุณณัฐการ หอมนะ
ครับ
อ่ะฝั่งนี้
เอ๊ะน่าจะเป็นน้ำหอมนะ
อืม
เอ๊ะ
ไม่
งงคุณน้าตางงเลย
ไม่คิดว่าน่าจะที่ตอนนี้มาแรงก็คือธุรกิจบริการคือการนวดอาจจะเป็นสเปรย์นวดหรือเปล่า
อ่าอาจจะ
อ่าใช่เลย
ใช่ไหม
เป็นไปได้แล้วฝั่งนี้นะฮะ
สปาสปา
เออ
อ้าวเป็นไปได้
เออ
ใช่ใช่
ผมว่าเป็นการเพิ่มรสชูรสเหมือนน้ำปลา
ใช่
เหมือนน้ำปลาใส่เติมเข้าไปในอาหารเนี่ยโดยที่ไม่
อ่า
อ๋อ
ต้องทำแบบสมัยก่อนใช่ไหมสมัยก่อนนี่เสียเวลาเดี๋ยวนี้อันนี้เป็นที่รวมพริกทุกเกือบจะ
ครับ
ทุกๆชนิด
ผมว่าเอาไว้ใช้ในการป้องกันตัวครับเป็นเป็นเป็นสเปรย์ชนิดหนึ่งที่เอาไว้ใช้
โดนประจำค่ะ
เออ
เขาเขาเขาโดนผู้หญิงเข้ามาทำร้ายประจำเลยจะต้องมีอะไรป้องกันตัวอ่ะสำหรับน้ำที่อยู่ในขวดนี้นะครับเราจะมีการเฉลยในช่วงท้ายรายการก่อนที่เราจะเข้าสู่คำถามแรกนะคุณผู้ชมครับเรามาพบกับน้องตะวันไทยนะครับกับข้อมูลน่าสนใจเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ใช่ นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหถือจานมาด้วยนะ
เกือบ สองร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสารที่ให้ความเผ็ดอยู่ในพริก และได้ให้ชื่อว่าแคปไซซินนะครับ สารแคปไซซินนี้จะมีมากและน้อย แยกไปตามประเภทแล้วก็พันธุ์ของพริกครับผม เราเรียกหน่วยวัดความเผ็ดของพริกว่าสโควิลครับ สำหรับวันนี้ผมมีพริก สาม ชนิดมานำเสนอครับผม ชนิดแรกนี้เราเรียกว่าเจโรเกียครับ ส่วนชนิดที่สองนี้ เราเรียกว่าซาวีนาฮาบาเนโรแดง ชนิดสุดท้ายนี้ไม่บอกก็รู้นะครับว่าคือพริกอะไรนะครับ คือพริกขี้หนูนั่นเองครับ ซึ่งเราก็พบได้มากในประเทศไทยบ้านเราครับ
อย่างที่ทั้งสองทีมนั้นได้สัมผัสนะฮะพริกสายพันธุ์ทั้งสามสายพันธุ์ที่เราได้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับคำถามที่หนึ่งถามว่า พริกสามพันธุ์นี้ พันธุ์ใด เผ็ดที่สุด
โอ้
เผ็ดมากๆเลยเผ็ดที่สุดด้วยหนึ่ง
เมื่อกี้ผมเห็นใน นะ รูปเหมือนเชอรี่
พริกเจอโลเกีย
อ่า
สอง พริกซาวีนาฮาบาเนโรแดง และสามพริกขี้หนูบ้านเรานั่นเองพร้อม
อาจารย์ก่อน
กดครับ เอาละครับทีมฝั่งพริกชี้ฟ้ากดก่อนนะครับมานิ่งๆนะฮะ
ผมว่าสายพันธุ์ที่สองไอ้ซาอะไรซาวิน่าแดงอะไรนะครับเพราะว่า ผลมันใหญ่
ครับ
นะครับไอ้ผลใหญ่ๆเนี่ยมันน่าจะมีความเผ็ดมากโดยเฉพาะแกนของมันเนี่ยซึ่งเป็นตัวเพิ่มรสชาติให้เผ็ดเนี่ย
ทำให้เผ็ด ใช่ครับผม
มันน่าจะมีมากกว่า พริกขี้หนูไทยกับพริกอะไรนะยาวๆเล็กๆเนี่ย ตามหลักการวิจัยผมวิจัยมาเยอะ
ครับ
ใช่ไหมไอ้ตรงแกนเนี่ยมันสำคัญที่สุดคือการเพิ่มความเผ็ด
ครับ
ตรงเนี้ยพริกอันเนี้ยนะมันน่าจะมีแกนเยอะแล้วก็ไปชูรสความเผ็ดตรงนี้แหละผมเลือกเอาอันสองนี่แหละ
ครับ อ๋อ
โอเคครับผมเชื่ออาจารย์ครับ
นะ
ฝั่งพริกหวานพริกชี้ฟ้าเขาบอกแล้วว่าคือซาวีน่าแน่นอน
เมื่อคืนเนี่ยอุตส่าห์ไปสืบค้นนะคะ
ครับ
ไอ้หาหาสักอย่างเนี้ย
เอะฮะฮะ
พริกเนี่ยค่ะอ่าฮะ
มี
แต่แต่มันไม่มีใน
ซาวีน่า
แต่แต่
ช้อย
ฮาบา
ในใน
ไงพี่
เนโรแดง
ในช้อยไม่มีค่ะ
มีเจโรเกีย
ค่ะ
ซาวีน่าฮาบาเนโรแดง
อ๋อฮะ
นะครับแล้วก็พริกขี้หนู
ค่ะถ้างั้นใช่เลยข้อขอ
เขาขอสิใช่ไหม่
ใช
ก็ขอแดงเหมือนกันใช่ไหม
มันก็ มีหาข้างหลังไง
มีฮาข้างหลัง
ใช่
ใช่อ่ะ
ตกลงตอบซาวีน่าฮาบาเนโรแดงนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงเหรอ
พริกทั้งสามสาย
ใช่
จริงเหรอ
พันธุ์ที่เรานำมาเป็นคำถามของเรานะพันธุ์ไหนเผ็ดที่สุด
คำตอบที่ถูกต้องก็คือพริกพันธุ์โจโลเกีย ซึ่งเป็นพริกที่มีความเผ็ดที่สุดในโลก มีความเผ็ดถึงประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านสโควียูนิต
หนูว่า
ขณะที่พริกขี้หนูมีความเผ็ดอยู่แค่ประมาณ ห้าหมื่น สโควียูนิต ซึ่งจากความเผ็ดที่สูงมากอันนี้ เราพบว่าในปัจจุบันที่จังหวัดลพบุรี มีการปลูกพริกที่เรียกว่าพริกพิโรธซึ่งมีความเผ็ดสูงเท่ากับพริกพันธุ์โจโลเกีย ซึ่งจากการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ พบว่าเป็นพริกพันธุ์เดียวกับพริกพันธุ์โจโลเกีย ดังนั้นทางสกวจึงให้ทุนสนับสนุนการวิจัย เพื่อที่จะศึกษาการพัฒนาการผลิตพริกพิโรธนี้เพื่อเป็นการค้าในเชิงอุตสาหกรรมต่อไป
คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือเจโรเกียนั่นเองข้อนี้ทั้งสองทีมตอบผิดนะครับก็ยังได้ศูนย์ยังมีศูนย์คะแนนอยู่นะฮะเจโรเกียเนี่ยเป็นพริกสายพันธุ์จากประเทศอินเดียอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไป
ไม่ถูก
อ๋อ
แล้วนะครับมีความเผ็ด แปดแสน ถึง หนึ่งล้าน Scoville unit นะครับนี่คือหน่วยหน่วยวัดความเผ็ดนะครับ
ค่ะ หน่วยวัด
ครับ
ส่วนพริกขี้หนูมีแค่ ห้าหมื่น เองนะ
อือฮึ
ห้าหมื่นถึง
อ๋อ
แปดหมื่น คุณคิดดู ห้าหมื่น กับแปด ห้าหมื่น กับ แปดแสน
ครับ
มันต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นพริกเจโรเกียเนี่ยเผ็ดมากๆส่วนซาวิน่าฮาบาเนโรแดงเนี่ยมีความเผ็ดอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน สโควิล
ก็เกือบถูก
นะครับ ก็คือก็ก็ยังเผ็ดอยู่ดียังเผ็ดกว่าพริกขี้หนูของเราต้องกี่เท่าใช่ไหมหลายต่อหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับนั่นคือข้อมูลนะฮะเบื้องต้นนะฮะตอนนี้นะอุตสาหกรรมต่างๆก็มีความสนใจในพริกเจโรเกียชนิดนี้ซึ่งเชื่อไหมฮะไม่ใช่ว่าเราจะเจอที่ประเทศอินเดียเท่านั้นเรายังเจอในประเทศไทยด้วยสายพันธุ์นี้นะสายพันธุ์ที่เผ็ดที่สุดในโลกตอนนี้นะเจอที่จังหวัดลพบุรี
<laughs> เกือบถูก เชลเกีย
นะครับเขาปลูกกันตามหลังบ้านเขาแล้วครับ
อือฮึ
นะครับเอ๊ะทำไมมันเผ็ดจังเลย ไปวิเคราะห์กันไปวิเคราะห์กันมาวิจัยกันมาอ้าวมันคือ
อ๋อ สายพันธุ์
พริกสายพันธุ์เดียวกับเจโรเกียที่ประเทศอินเดียซึ่งตอนนี้เนี่ยมีขายอยู่ประมาณ ผลละห้าบาท นะครับนี่คือราคาตามท้องตลาด
ครับ
อุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะก็มีการวิจัยเพิ่มเติมว่าสนใจว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยมาทำในเชิงพาณิชย์เพราะว่ามันเราไม่ต้องใช้พริกเยอะในการที่จะทำให้มันเผ็ดถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยลด
ครับ
ลดคอส
ต้นทุน
ค่ะ
ลดคอสได้ถูกต้องเลยนะครับเอาละคุณผู้ชมครับนี่คือคำถามแรกเท่านั้นนะฮะทั้งสองทีมมาด้วยความมั่นใจตอนแรกตอนนี้รู้สึกจะมีการสั่นคลอนนิดหนึ่งนะครับทั้งพริกหวานแล้วก็พริกชี้ฟ้าครับในช่วงหน้าครับเราจะมีการนำพริกความเผ็ดนี่นะครับสารแคปไซซินมาใส่ในอาหารเม็ด
ค่ะ
แต่เป็นอาหารเม็ดแบบไหนและจะให้ใครกินนั้นสักครู่เดียวในวิจัยไทยคิดครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการวิจัยไทยคิดครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องเผ็ดๆกันนะเกี่ยวกับพริกนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับพริกเรานิยมใช้ในการปรุงอาหารนะครับแต่เชื่อไหมครับว่านอกเหนือจากการปรุงรสชาติให้อร่อยแล้วพริกยังมีคุณสมบัติในด้านยาและสุขภาพด้วยในด้านยานะครับเราก็ใช้พริกนะฮะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเริมนะครับช่วยไปบรรเทาอาการเจ็บปวดที่ปลายประสาทนะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเราสามารถที่จะใช้
ค่ะ
พริกตรงนี้สารสกัดตรงนี้เนี่ยไปช่วย บรรเทานะครับขยายหลอดเลือดนะที่ไปเลี้ยงประสาทที่ปลายเท้าแล้วก็ปลายข้อมือด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
นะส่วนทางด้านสุขภาพนะครับพริกสารของพริกยังสามารถที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ นะครับเพราะคอเลสเตอรอลนี่ไม่ดีนะไอตัวไม่ดีก็ไม่ดีนะอันนี้มันช่วยลดได้สามารถที่จะเรียกได้ว่าลดการอุดตันของเส้นเลือดนะทำให้เลือดนั้นไหลเวียนดีนะครับแล้วเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่กับสัตว์ล่ะครับคุณคิดว่ามันมีประโยชน์ไหมการนำนำเอาพริกหรือว่าสารสกัดจากพริกเนี่ยไปผสมกับอาหารมันจะมีประโยชน์กับสัตว์และผู้เลี้ยงไหมครับ
มีค่ะ
น่าจะมีนะใช
น่าจะมีนะฮะคำตอบ่
<coughs> ใช
่
คือมีแน่นอนครับและเนี่ยทางด้านข้างนี้นะครับนี่คือผลลัพธ์จากงานวิจัยนะครับที่นำเอาสารนะครับของพริกนั้นมาผสมกับอาหารซึ่งเป็นผลงานของรองศาสตราจารย์ดรนวลจันทร์ภารักษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และรองศาสตราจารย์ดรศักดิ์ชัยวิทยาอารีกุลจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับทั้งสองท่านนี้ก็นะครับเป็นผู้วิจัยที่สามารถนำเอาสาร
อืม
เผ็ดเนี่ยแคปไซซินเนี่ย มาผสมกับอาหารในอาหารสัตว์ประสบความสำเร็จซึ่งตอนนี้มีภาคเอกชนนะครับนำเอางานวิจัยนี้เนี่ยมาทำเป็นอาหารได้สำเร็จซึ่งน้องหมูทั้งสองตัว <laughs> เมื่อสักครู่นี้ทานอย่างอร็ดอร่อยมากๆเลยนะครับอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วมันเป็นประโยชน์อย่างไร
อร่อยอร่อยมาก
ผมว่าสารตัวนี้ที่ไปผสมในอาหารเนี่ยน่าจะไปเร่งการเจริญเติบโตของหมู
ครับ อันนั้นก็เป็นข้อคิด
นะ
อีกประเด็น
อ่า
เออ
คิดว่า ลำไส้นะล้างลำไส้หรือเปล่า เอ้ยมันช่วยได้นะ
<laughs> ให้เราเวลาเรากินไส้ทอดจะได้อร่อย
ประมาณนั้นอะล้างลำไส้ไง
อืม
อ่า
แบบ
อืม
ก็เป็นไปได้
สารตกค้างไง
ครับ
เรื่องอีกอย่างหนึ่งเนี่ยขนาดคนกินนะอาหารให้อร่อยเนี่ย
อ่า ครับ
ต้องกินพริกด้วยใช่ปะ
ถูก
หมูนี่มันก็คงอยากกินพริกมั้ง
เพิ่ม
ทำให้
เออ
ความอร่อยเหรอ
อาหารอร่อยขึ้นไงใช่ปะ
ใช่มันมัน คงอร่อยขึ้น
น่าน่าจะนะ
หรือเปล่าลอง ลองถามไหมครับเออน้องหมูครับอาหารอร่อยขึ้นหรือเปล่า
อ่า
กลัวกลัว
ใช่แล้วทำให้เขาเนี่ยเกิดมีความรู้สึกว่าอยากจะหาทานอาหารมากขึ้น
อ่า ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
แล้วก็ ไอสารเนี่ยอาจจะมีตัวอะไรสักอย่าง ทำให้เขาเนี่ยมีความอยากอาหารมากขึ้นเขาก็
เร่ง
อืม
จะกินมากขึ้นเขาก็จะอ้วน
แม่วิเคราะห์กันมาอย่างนี้นะครับ <laughs> อย่างกับรู้เลยนะว่าคำถามของเราคืออะไรคำถามที่สองถามว่า ประโยชน์ที่เด่นที่สุดของพริกในอาหารสัตว์คืออะไรหนึ่ง ทำให้สุขภาพดี สอง ทำให้กินอาหารเก่ง สาม ทำให้เนื้ออร่อยขึ้นพร้อมกดครับ ฝั่งพริกหวานกดก่อนนะครับ คิดว่ามันคืออะไรครับทำให้สุขภาพดีทำให้กินอาหารเก่งขึ้น หรือทำให้เนื้อของ เจ้าสัตว์ต่างๆเนี่ยอร่อยขึ้น
คิดว่าน่าจะสุขภาพดี เพราะว่าถ้าสุขภาพดีเนี่ยทุกอย่างมันจะดีตามไงพี่
ใช่
อาจารย์ว่าไหม
ว่ากันไป
ใจจริงชอบ ข้อสองมากกว่านะ
เชื่อน้องสักครั้ง
อ่ะอ่ะ
<laughs> เพราะข้อที่แล้วนี่เชื่อพี่ป่ะฮะ
ไหนไหน
ใช่
ข้อที่แล้วเชื่อพี่
ไหนไหน อ่ะโอเค
สุขภาพ น่าจะสุขภาพเพราะว่าถ้าสุขภาพดีแล้วเนี่ยอย่างอื่นตามมาด้วยไง อาหารเอออาจจะทำให้หมูเนี่ยรสอร่อย ใช่ไหม
เป็นเป็นการวิเคราะห์ที่ที่ดีนะ
อืมก็คือถ้าเกิดสุขภาพดีอะไรๆมันก็ดีตามไงแบบคนไง
อืม
ตอบว่า
สุขภาพ
สุขภาพดีครับ มาทางฝั่งพริกชี้ฟ้ากันบ้างครับ
คราวนี้เสร็จพริกชี้ฟ้าแน่นอน
ว่า
พอทดสอบมาแล้ว
อ่าทดสอบยังไงครับ
เออปกติพริกนี่มันใช้ชูรส
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้น
สำหรับสำหรับมนุษย์อ่า
สำหรับมนุษย์เพราะนั้นสัตว์เนี่ย โดยเฉพาะหมูก็ดีไก่หรือเป็ดอะไรก็ดีเนี่ยถ้าเอาอะไรไปผสมไปเติมจะมันมันจะทำให้อร่อยขึ้น
ครับ
เพราะนั้นวิธีการก็คือเขาเติมตรงนี้เข้าไปให้สัตว์กินใช่ไหม
อืม
เมื่อสัตว์กินเข้าไปก็จะไปเพิ่มให้เนื้อของมันเนี่ย
อ่าทำให้เนื้อนุ่มแล้วก็อร่อยขึ้น
นุ่มกรอบและอร่อยอย่างขนาดอย่างเงี้ยหมูหันกำลังดี
เจ้าสองตัวนี้มันจะทราบไหมครับคุณผู้ชมครับว่าชะตาชีวิตของมันนั้น มีเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับหลังจากที่ถ่ายรายการเสร็จไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่เราไม่พูดถึงนะครับอ่ะ แต่ก็คือมั่นใจว่าทำให้
เนื้อเนื้อของมันอร่อย
เนื้อมัน อร่อยขึ้นนะครับ
ครับ
อาจจะ
แล้วแล้วอย่างสุมันไม่สุขภาพดีเหรอครับ
สุขภาพดีมันเป็นพื้นๆทั่วๆไปเพราะพริกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันช่วย
มันมันมันอ่าแน่นอนมันช่วยรักษาโรคอยู่แล้วแหละ
รักษาโรคได้ใช่ไหมแต่มันต้องมีจุดเด่นของมันนะว่านอกจากรักษาใช่
อ๋อคือขยายความไปอีกเพิ่มขึ้นไปอีกสุขภาพดีแล้วยังไงสุขภาพดีแล้วเนื้อก็ต้องอร่อยขึ้น
ใช่ มันต้องอร่อยขึ้น
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คำตอบไม่เหมือนกันแล้วนะครับระหว่างพริกหวานกับพริกชี้ฟ้าเพราะฉะนั้นระหว่างสุขภาพดีกับเนื้ออร่อยขึ้นคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรเชิญชมครับ
สารแคปไซซินที่อยู่ในพริกนั้นจะมีคุณสมบัติที่ดีอยู่หลายประการนะคะ ประการแรกก็คือตัวแคปไซซินจะสามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคได้นะคะ ก็จะลดโอกาสที่สัตว์จะสัมผัสกับเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคของของสัตว์ได้นะคะ ประการที่สองก็คือตัวสารแคปไซซินนั้นมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายสัตว์นั้นจะสามารถทำให้เกิดการการเสื่อมสลายหรือการเสื่อมสภาพของเซลล์นะคะ ซึ่งจะก่อให้สัตว์นั้นมีสุขภาพอ่อนแอลงนะคะ พอสัตว์ได้รับสารแคปไซซิน อนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นก็จะถูกทำลายไปนะคะ ประการที่สามก็คือตัวแคปไซซินนั้น จะสามารถ ทำให้ร่างกายนั้นมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น เมื่อได้รับในปริมาณที่ต่ำๆหรือในระดับที่พอเหมาะ ด้วยเหตุผลทั้งสามประการนี้นะคะ หลังจากที่สัตว์ได้รับสารแคปไซซินเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้สัตว์นั้นมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ
คำตอบที่ถูกต้องคือสุขภาพดีขึ้นทีมพริกหวานนะครับข้อนี้ตอบถูกรับไปเลยครับสองคะแนน เดี๋ยวเราจะมาฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากศาสตราจารย์ดรนันทวรรณบุญยประภัสสรนะครับผู้ประสานงานชุดโครงการการใช้สมุนไพรในการผลิตสัตว์สกวครับเรียนเชิญท่านเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเกี่ยวกับโครงการการวิจัยที่นำเอาสารแคปไซซินมาผสมกับอาหารให้กับสัตว์นะครับ
คือโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เราพยายามที่จะหาสิ่งที่จะทดแทนนะคะในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะคะเรากำลังจะถูกห้ามใช้ยาปฏิชีวนะ
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการดื้อยาในคนนะคะนี้เราก็พบว่าพริกเนี่ยก็มีอยู่มากมายแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้จากการวิจัยของอาจารย์ทั้งสองท่านที่ได้กล่าวไปก็จะเห็นว่าประโยชน์ในหมูเนี่ยมีมากจริงแล้วเดิมนะคะพริกนี่ก็มีการใช้เพื่อจะทำให้หมูกินดีแต่ว่ามันเผ็ดเกินไปที่จะได้ประโยชน์อย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นนักวิจัยเราก็เลยเคลือบไม่ให้มันเผ็ดแล้วก็ทำให้หมูเนี่ยรับประทานได้มากขึ้นก็ทำให้ส่งผลดังที่อาจารย์นวลจันทร์ได้อธิบายนะคะ
อ๋อ อืมอืม อืมอืม
นอกจากในหมูเราก็ยังมีการวิจัยในไก่นะคะเราก็จะพบว่าไก่ก็เจริญเติบโตดีเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในไก่ไข่เรายังพบอีกด้วยว่าทำให้ไข่เนี่ยมีคอเลสเตอรอลต่ำลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็หวังว่าในอนาคตนะคะผู้สูงอายุจะรับประทานไข่ได้มากขึ้นเพราะว่าไข่ก็เป็นตัวที่ผู้สูงอายุกลัวในเรื่องของคอเลสเตอรอลค่ะ
โห ถูกต้อง โดยเฉพาะไข่ต้มอะไรพวกนี้นะ <laughs> อาจารย์
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่เราทำเกี่ยวกับปศุสัตว์ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วนอกนอกจากที่มาทำอาหารหมูนี่มีเอาไปทำอย่างอื่นอีกไหมครับ
คือในเรื่องของปศุสัตว์นี่ก็ทำในหมูในไก่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วพริกเนี่ยเราก็ทำในของคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
อ๋อของคนด้วย
เรา
ยังยังไงครับอาจารย์
เหรอครับ
เราก็จะมีนักวิจัยอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็เป็นนักวิจัยที่ทำเกี่ยวกับโรคของระบบหลอดเลือดนะคะ
ขยายความหน่อย ครับ อืม
คือในผู้สูงอายุเราก็จะมักจะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการอุดตันทำให้มีการเส้นเลือดแตกในสมองนะคะคอเลสเตอรอลก็เป็นตัวร้ายนะคะเป็นสาเหตุอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็กำลังวิจัยอยู่ว่าถ้าเราทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็ทดสอบใน
อืม ครับ
ในคนคนไข้อะนะคะแล้วก็กำลังอยู่ในระหว่างทดสอบในคนนะคะ
ครับ ครับ
ผลในสัตว์ทดลองก็ได้ผลดีนะคะ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือการที่ขยายหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเราก็หวังว่านะคะจะช่วยลดความเสี่ยงในการที่จะสูญเสียความจำนะคะ
อืมสำหรับ
ก็ค่ะ
ความจำไม่ดีนะฮะไอ้ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดอะไรนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อันนี้
ใช่เลย
ก็เรื่องเกี่ยว
ต้อง
ใช่
กับความจำ
เหมาะเลยเดี๋ยว
เลย
นะคะ
อาจารย์ให้ผมเป็นหนูทดลองก็ได้
อืม
<laughs> เดี๋ยวความจำอาจจะดีขึ้น
เด็กเกินไปค่ะ
อ๋ออ๋อ เห็นไหมฮะผมยังเด็กเกินไปนะคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมคะค่ะ ตอนนี้ก็ที่เรากำลังทดลองอยู่ก็ได้ผ่านในเรื่องของสัตว์ทดลองนะคะ
อืมครับ
ก็คิดว่าแคปไซซินนี่ก็จะช่วยเรื่องของการที่รักษาการเสื่อมนะคะไม่ให้มันเสื่อมเร็วความจำก็ยังยังดีอยู่
ครับ ครับผม
ก็จะเริ่มทดลองในคนเร็วๆนี้ค่ะ
ครับผมแล้ว น้ำสกัดในขวดนี้ล่ะครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยของอาจารย์วิมลนะคะ แล้วก็นำสารสกัดเข้มข้นเนี่ยนะคะ มาทำให้อยู่ในรูปแบบที่สเปรย์ได้ง่าย
ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นอันนี้แหละค่ะ
<laughs> ซึ่งสรรพคุณนะครับจะใช้อย่างไรนะครับจะใช้เพื่ออะไร นั่นคือคำถามที่สามของเรานะครับ คำถามที่สามนะครับเกี่ยวกับสเปรย์งานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับใช้ประโยชน์อะไร ข้อที่หนึ่งแก้ปวดเมื่อย ป้องกันแมลงสัตว์กัดต่อยหรือข้อที่สามแก้ง่วง เราฉีดตรงไหนฉีดลูกตามันคงแก้ง่วงได้ดีนะ อ่ะนั่นนะครับนั่นคือสามตัวเลือกนะครับกดครับ พริกหวานกดก่อนแล้วนะครับมาใกล้ๆนี่เลยคิดอ่ะคิดว่าเป็นอะไรเดี๋ยว
ตอนแรกคิดว่าแก้ปวดเมื่อย เพราะว่าประเทศไทยกำลังฮิตไงเกี่ยวกับเรื่องการนวดแผนไทยอะไรอย่างนี้
ใช่
แต่ว่า
อืม
ได้ได้ไอเดียใหม่น่าจะประมาณว่าตาสว่างอะทำให้ alert อะ
No no
พี่ว่าไม่เหรอ
<coughs> ไอ้ตาสว่างเนี้ยไม่จำเป็นเลยต้องใช้ไอ้ไอ้สเปรย์เนี้ย
คุณณตาบอกว่าแก้ง่วง
ปวดเมื่อย
ใช่
แก้ง่วงยังไงถ้าผมถามว่าเป็นแก้ง่วงแก้ง่วงไง
ก็ คือว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้ฉีดตามตัวหรอกฉีดพ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะหรือไม่อาจจะแค่นี้ไง
ลองไหม ลองไหมฮะ
ไม่เอาอ่ะเพราะ
อ่าเห็นไหมคุณยังไม่กล้าลองเลยไอ้นี่
เพราะไม่ทานเพราะ
อืม
ไอ้นี่
ไม่ทานเผ็ดไง
ฮะ
ไม่ทานเผ็ดไงกลัวเผ็ดร้อนงี้ไง
อ่าอ่า ไม่กลัวเผ็ดค่ะ
ตรงนี้นะฮะ
ฉีดได้เปล่าอ่ะ
ได้
ดมดิดมดิ
คือ
รู้ค่าจมูก
โน่ น่าจะ
เออแก้ง่วงไม่ใช่ละ
แก้
<laughs> ทำไมอ่ะ
อ่าไม่ใช่
คุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่
มีการ พอฉีดไปนี่เปลี่ยนความตอบเลยเหรอ
ไม่ใช่ ใช่ใช่แก้ง่วงไม่น่าใช่แล้วอ่ะ
ใช้ในพวกสปานี่แหละแก้ปวดเมื่อย
อืมน่าจะน้อยอืมน่าจะเออนะ
อืม
นะฮะตกลง
แก้ปวดเมื่อย
แก้เมื่อยปวดเมื่อยอ่ะ
แก้ปวดเมื่อยครับ
อือฮะ
เดี๋ยวผมลองลองฉีดก่อน
ว่า
จะฉีดไหมอ่า
มันจะมี
ลองลองดู
ฉีดนะฮะฉีดนะครับลองดูนะครับขออนุญาตนะ
คือแก้
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
พริกแก้อะไรเนี่ยมันจะมีสาร
นิดหนึ่งฮะนิดหนึ่งฮะ
อ๋อ
อาจารย์ด้วยนะครับ
แต่ว่า
มันเย็นๆที่มันน่าจะเป็นไปได้คือแก้แมลงสัตว์กัดต่อย
มีผสม
อืม
ใช่ไหมเพราะมันมีความเผ็ดร้อนหรือกลิ่นของมันเนี่ยแปลกๆใช่ไหมถ้ามันสามารถผลิตเป็นน้ำหอมได้คงดังนะอาจารย์คงดังเลย
ใช่ถูกต้อง
<laughs> แต่บังเอิญเนี่ยมันเอาแค่ปวดปวดไอ้แก้แก้แมลงอ่าแมลงแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยชัวร์
งั้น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 เลือกเป็นแมลงสัตว์กัดต่อยแล้วกัน
เอาละครับฝั่งหนึ่งตอบแก้เมื่อยฝั่งหนึ่งตอบแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับว่าสเปรย์หลอดนี้นะครับมีไว้ทำอะไรเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญทุกท่านมาเลยครับเชิญครับเชิญครับ สเปรย์ขวดนี้นะครับมีไว้เพื่อตัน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 ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามีไว้ทำอะไร นะครับ
อันเลิศเหรอ
โอ้โห
โอ้โหตาสว่าง
สุดยอด
แค่ปวดเมื่อยดีจริงๆครับ
โอ้ไม่ใช่ แก้ง่วงครับ
จริงอ่ะโอ้ย
โอ้
จริงอะ
ทั้งสองทีมตอบผิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม
<laughs>
ทีมพริกหวานนะครับมีคะแนนอยู่สองคะแนนเพราะฉะนั้นทีมพริกหวานนะฮะจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในวันนี้ครับ แก้ง่วงจริงๆแก้ง่วงจริงๆนะครับอาจารย์ช่วยเสริมนิดนึงได้ไหมครับว่าเป็นผลงานวิจัยอะไรยังไงมีแนวที่แนวแนวคิดยังไงครับ
อ่า เออ
อันนี้เป็นผลงานวิจัยของรองศาสตราจารย์วิมลศรีสุขนะคะ
อืม
ครับ
จากคณะเภสัชมหิดล อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากการที่ว่าเวลาที่เรารับประทานพริกเผ็ดๆจะรู้สึกตาสว่างนะคะ จริงๆอาจารย์ทำผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ มีทั้งสเปรย์ลูกอมแล้วก็แผ่นฟิล์มที่อมและละลายนะคะ แต่อันนี้ได้ผลดีที่สุดนะคะ
ครับ
ความจริงแล้วพริกนะคะที่เสนอมาสามข้อเนี่ยใช้ได้หมดเลยแต่
อืม
อืม
ต่างกันที่ความเข้มข้นของสารสกัดที่ใช้ ถ้าเผื่อว่าใช้ขนาดเท่านี้ไม่เพียงพอที่จะรักษาอาการปวดเมื่อยหรือว่าที่แมลงสัตว์กัดต่อย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าเข้มข้นมากๆก็คือสเปรย์พริกไทยที่ใช้ป้องกันตัวเอง
ค่ะอืม
อันนั้นก็คือสเปรย์พริกนั่นเอง
เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยเป็นงานวิจัยที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้นะครับในยามที่เวลาเราขับรถก็ดีนะฮะถ้าเราง่วงๆออกมาฉีดนี่ผมตื่น
ใช่
alert รวมทั้งเผ็ดด้วยนะครับนิดหนึ่งด้วยนะครับเอาละครับนะวันนี้นะเราก็ได้ข้อมูลหลากหลายมากมายจริงๆเกี่ยวกับพริกนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นันทวันมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับและขอบคุณนะครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนจากกันวันนี้นะครับเรามีคำถามนะฮะที่จะถามคุณผู้ชมเกี่ยวกับพริกครับ ตะวันไทย
ส่วนไหนของพริกนะครับที่เผ็ดที่สุดครับระหว่าง หนึ่ง เปลือกพริก สอง เม็ดพริก หรือ สาม แกนกลางของพริกครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่ารกพริกนั่นเองนะครับ
นะครับส่งคำตอบมาได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือว่า เอส เอ็ม เอส คำตอบของคุณมาก็ได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถและอยากจะมาประลองนะครับความรู้ในรายการวิจัยไทยคิดก็สมัครกันเข้ามาได้ครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาสี่โมงเย็นทางทีวีไทยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ